สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพูดเรื่องกาก กากตามพจนานุกรมภาษาไทย มันมีความหมายว่า สิ่งที่เหลือจากการคั้น หรือสิ่งที่เหลือจากการคัดสิ่งที่ดีๆออกไปแล้ว เช่น กากมะพร้าว หลังจากเราคั้นเอากะทิไปใช้ มันก็เหลือกาก ที่เราเรียกว่ากากมะพร้าว กากนี้มีความหมายหลายอย่าง ใช้กับหลายสิ่งหลายอย่าง แม้แต่กับมนุษย์ด้วยกันก็ใช้คำว่ากากได้เช่นเดียวกัน ก็คือ หลังจากที่เอามนุษย์ที่เป็นคนดีออกไปแล้ว มันก็เหลือกากมนุษย์ หากเราสังเกตให้ดีในปัจจุบันนี้ในเวลานี้ เราเห็นหลายคนประพฤติตนเหมือนกับเป็นกากมนุษย์ เอาไว้ง่าย เพียงนายกพูดคำว่านะจ๊ะ มันก็ร้อนรนทุรนทุรายกันไปทั้งกลุ่มทั้งกวนคำว่านะจ๊ะนี่มันเป็นอะไร มันเป็นคาถาหรือ มันเป็นคาถาที่ไปสะกดจิตวิญญาณของคนพวกนั้นหรือ มันถึงออกมาดิ้นทุรนทุรายกัน ออกมาโวยวายกัน มันก็ออกมาโวยวายทั้งนักวิชาการ ทั้งนักการเมือง ทั้งสื่อมวลชน มีอยู่คนหนึ่งไม่รู้ว่าจะเรียกสื่อมวลชน ก็คุณชูวิทย์ คุณชูวิทย์ที่เข้ามาถนนการเมืองด้วยการแสดงสัญลักษณ์ด้วยการทุบอ่าง นั่นคือสร้างภาพ ประกาศตน แสดงเจตนารมณ์ว่าตนเองเลิกแล้ว เป็นคนดีแล้ว เป็นคนไม่มีมลทินแล้ว พร้อมที่จะเข้าสู่ถนนการเมือง แล้วเอาจริงๆ เข้ามาอยู่ได้นาน ก็ถูกคดี ความจริงก็คดีมันก็มีอยู่ก่อน สู้กันมาหลายปี ในที่สุดเมื่อถึงขั้นตอนของศาลฎีกา คุณชูวิทย์ก็สารภาพยอมรับผิด และประกาศเจตนารมณ์ชัดเจนว่าที่ดินที่มีปัญหาตรงนั้น จะใช้เพื่อสาธารณประโยชน์ของประชาชนคนทั่วไป นั่นก็เพื่ออะไรก็มีคนวิเคราะห์วิจารณ์กันเยอะว่า ก็เพื่อแสดงเจตนารมณ์ให้ศาลเห็นว่า ตนเองยอมรับผิดจริง มีความจริงใจที่จะยอมรับผิด และก็ยังแสดงเจตนารมณ์เอาที่ตรงนั้นให้เป็นประโยชน์สาธารณะ ที่ทำไปนั้นหลายคนก็ชี้ชัดว่า นั่นคือ แสดงให้ศาลเห็น เพื่อ ศาลจะได้เห็นใจศาลจะได้ ลดหย่อนผ่อนโทษให้กับตนเอง และในที่สุดที่ดินผืนนั้นตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างไม่ทราบ ลุงก็ไม่ได้ติดตามข่าว แต่มีข่าวคราวช่วงหนึ่งตอนหนึ่งว่า ได้ขายไปแล้ว หรือยังไม่ขายหรืออย่างไรลุงก็ไม่ได้ตาม นี่ก็คือ คนหนึ่งบุคคลหนึ่งที่ดิ้นทุรนทุรายเพราะคำว่านะจ๊ะ ส่วนพรรคอื่นที่ลุงเห็นก็มีพรรคก้าวไกล พรรคก้าวไกลนี้ลุงแทบจะไม่พูดถึง ไม่อยากจะพูดถึงด้วย เพราะพรรคนี้ดูเหมือนจะมาจาก การยุยงส่งเสริมของนักวิชาการ เหมือนกับเป็นตัวแทนของนักวิชาการ ที่ลุงไม่ก็อยากพูดถึงก็คือ พวกนี้มันก็คือพวกที่ก้มหน้าก้มตาดูแต่ตำรา ต้องทำอย่างนั้นต้องทำอย่างนี้ต้องเปิดตำราดู การบริหารประเทศชาติบ้านเมืองเขาทำกันอย่างนั้น เขาไม่ทำกันอย่างนั้น มันถึงดิ้นในเรื่องคำว่านะจ๊ะ และไปดูที่ว่าสมาชิกของตัวเอง มีคนชื่ออะไรมีคนผู้หญิง ที่เขาเรียกว่า ไอ้ เตี้ยหลังม็อบอะไรนี่ ซึ่งลุงก็ไม่รู้มันคนไหน ลุงไม่ได้สนใจพรรคการเมืองนี้ เห็นบ่อยว่าการแสดงออกท่าทีการแสดงต่างๆมันไม่ได้ถูกกาลเทศะมันไม่เหมาะสมหลายสิ่งหลายอย่าง แต่คนพวกนี้เขาทนกันได้ ไม่มีใครเอ่ยปาก ต่อว่าต่อขานคนของตัวเอง สารพัดคำที่คนปกติเขาไม่ใช้ก็นำมาใช้กัน แต่กลับทนไม่ได้ที่นายกพูดคำว่านะจ๊ะ แล้วมาเรื่อง มาตรการการช่วยเหลือที่รัฐบาลช่วยเหลือประชาชน ซึ่งรัฐบาลออกมาตรการช่วยเหลือประชาชนมาหลายครั้ง หลายคนไม่พอใจที่รัฐบาลออกมาเป็นแอปโน้นแอปนี้ บางคนมันบอกว่าที่สหรัฐอเมริกา เขาช่วยเหลือประชาชนเขาเอาเงินเข้าบัญชีของประชาชนเลย เขาไม่เรื่องมากเขาไม่ต้องทำเว็บกากๆแบบที่ประเทศไทยทำ ร้านอาหารที่มันเดือดร้อนเขาก็ช่วยเหลือทันที และก็ช่วยเหลือจำนวนเงินที่มากด้วย และประเทศไทย มันบอกว่าประเทศไทยช่วยเหลือแบบ ต้องผ่าน แอปกาก แอปกากที่คนพวกนี้พูดถึงมันก็คือ โครงการคนละครึ่ง โครงการเราชนะ เท่าที่ลุงจำได้ และลุงก็พูดไปแล้วว่าอย่างโครงการคนละครึ่ง มันช่วยทำให้เงินกระแสการเงินมันหมุนเวียนในตลาดระดับล่าง เพราะเขาอยากช่วยเหลือธุรกิจส่วนตัวธุรกิจเอกชนระดับล่าง และในขณะเดียวกันได้ช่วยแบ่งเบา ให้คนระดับล่างได้ จับจ่ายใช้สอยได้สะดวกขึ้น นั่นคือ ให้เงินไปแล้วให้เงินนั้นมันทำงาน ให้เงินนั้นมันหมุนเวียนในตลาด และอีกโครงการหนึ่งก็คือโครงการเราชนะ เราชนะนี่ดูเหมือนจะ ให้คนละ 9,000 บาท ลองคิดดูสิว่าบ้านหนึ่ง อย่างมี2คน ก็ได้เท่ากับ 18,000 แต่ถ้าเป็น3คน4คน5คน และครอบครัวไทยเป็นครอบครัวที่ขยายด้วย บางทีก็ 4-5 คน 6-7 คนลองคิดดูที่ได้กี่หมื่น หากคนเหล่านั้น ไม่ใช่เป็นกากมนุษย์ รู้จักจับจ่ายใช้สอย เขาย่อมไปซื้ออาหารมาเก็บไว้ ซื้อข้าวสารอาหารแห้ง เอามาตุนเอามาเก็บ ลุงว่าอยู่ได้อีกหลายเดือน นั่นคือมาตรการช่วยเหลือของรัฐบาล ที่ช่วยทั้งคนเดือดร้อน ช่วยทำให้กระแสเงินนั้นมันหมุนเวียน มันไม่ขัดสนมันไม่ติดขัด ซึ่งลุงบอกไปแล้วว่า รถ ส่งอาหาร รถซื้อสินค้าต่างๆไปส่งกัน เกลื่อนถนนไปหมด นั่นเพราะอะไร นั่นก็เพราะแอปกากๆตามที่ไอ้คนกากๆมันเข้าใจ นี่ แอปกากๆมีแต่คนกากๆมันจึงไม่รู้มันจึงไม่เข้าใจว่ารัฐบาลนั้น ช่วยเหลือประชาชนพยายามจะช่วยเหลือประชาชนให้มากที่สุด ใช้เม็ดเงินให้คุ้มค่ามากที่สุด ซึ่งมันก็ยังมีปัญหาอยู่ดี ที่มันมีปัญหา ขายสิทธิ์กันบ้าง เอาสิทธิ์ตัวเองไปแลกเป็นเงินสดออกมาบ้าง ยอมเสียดอกเบี้ยนั่นคือการร่วมมือ เป็นการตกลงระหว่างพวกกากด้วยกัน พวกนี้มันไม่ได้ทำตามกฎเกณฑ์กติกา ไม่ได้ทำตามเจตนารมณ์ที่รัฐบาลเขาต้องการ ก็ลองคิดดูสิว่าถ้า รัฐบาลไทยใช้จ่ายช่วยเหลือ แจกจ่ายเป็นเงินสด คนพวกนี้จะเอาเงินไปทำอะไร และกากพวกนี้มันก็ยังจะเถียงอีกมันก็บอกว่าในเมื่อให้เขาแล้ว ในเมื่อให้ก็เป็นสิทธิ์ของเขาเขาจะไปทำอะไรก็เรื่องของเขา นั่นคือความคิดของมนุษย์ที่เป็นกาก มันก็คิดได้แค่นี้ แอปกากๆมันจึงไม่เหมาะกับคนกากๆคนกากๆจึงไม่รู้ไม่เข้าใจ สวัสดีครับ